เพราะทุกๆความฝันนั้น มักมีตัวเลขนำโชคซ่อนอยู่ ถ้าไม่อยากให้ความโชคดีของคุณ หลุดลอยไป ฝากให้ เอ็กซ์เทวดาเป็นคนดึงตัวเลขออกมาให้นะครับ จงอดทนกับความยากลำบาก เพื่อสัมผัสกับชัยชนะ ที่สวยงามและหอมหวาน ฝันเห็นขวดเหล้าขวดเบียร์หรือได้ดื่มกิน ทำนายฝันได้ว่า หากผู้ใดฝันว่าได้ดื่มสุราหรือกินเหล้า ทำนายฝันได้ว่า ตัวผู้ฝันนั้น มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคจากผู้ใหญ่ สูงวัย ที่รู้จักมักคุ้น หรือเพื่อนต่างถิ่น จะเดินทางมาหาและนำโชคมาสู่ตัวคุณ หากผู้ใดฝันว่าเห็นกลุ่มคนดื่มสุรา ทำนายฝันได้ว่า สิ่งที่คุณยังไม่เคยทำ อย่าเพิ่งไปรับทำเด็ดขาด จะทำให้คุณต้องรู้สึกอับอายในภายหลัง เพื่อนที่คบกันมานานจะกลายเป็นศัตรูคู่แค้น จากเรื่องของผลประโยชน์ล้วนๆ หากผู้ใดฝันว่า ได้นั่งอยู่ในวงสุราแต่ไม่ได้ดื่มกิน ทำนายฝันได้ว่า ชีวิตของคุณอาจจะดูเรียบง่าย แต่ก็มีความสุขดี ควรหาเวลาพบปะพูดคุยกับเพื่อนฝูงบ้าง เพื่อเสริมบารมี และแลกเปลี่ยนความคิด เพื่อนำความโชคดีมาสู่ตัวคุณ คุณมีดวงต้องเดินทางไกลในระยะนี้ คนทำงานราชการ มีโอกาสขยับขยายตำแหน่ง แต่ระวัง อาจจะมีคนคอยขัดแข้งขัดขา หากผู้ใดฝันเห็นขวดเหล้าและขวดเบียร์ตั้งอยู่ ทำนายฝันได้ว่า ผู้ฝันจะมีโอกาสได้โชคลาภอย่างไม่คาดฝัน การงานหน้าที่นั้นจะราบรื่น และมีโอกาสได้พบปะเพื่อนฝูงที่อยู่ห่างไกลกัน และมีโอกาสได้ร่วมลงทุนกัน แล้วจะเป็นไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอน ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันเห็นขวดสุราหรือขวดเหล้า เท่ากับ หนึ่ง สอง หรือ สาม ฝันว่าได้ดื่มสุราหรือดื่มเบียร์ เท่ากับ เจ็ด สอง เก้า สี่ ฝันเห็นกลุ่มคนดื่มสุราหรือกินเหล้า เท่ากับ หก เจ็ด สอง สาม หรือ สี่ อย่าลืมนะครับ การเลือกเอาความฝันที่คิดว่าเป็นฝันดีที่สุดและใช่ที่สุดมาดึงตัวเลขออกนั้น จะทำให้คุณผู้ฝันมีโอกาสถูกรางวัลมากยิ่งขึ้นในแต่ละงวด ขอให้ผู้ฝันโชคดีมีเงิน สวัสดีครับ